บทที่ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ชื่อเต็มของฮัวเรสคือราฟาเอล โคโรนา ฮัวเรส บังเอิญที่เขาเกิดคือเมืองชายแดนทางเหนือของเม็กซิโก และชื่อของเมืองนี้เรียกอีกอย่างว่าฮัวเรส มีเมืองฮัวเรสกลุ่มอาชญากรที่ใหญ่ที่สุดในเม็กซิโกมีความเคลื่อนไหวอยู่เสมอ และเมืองนี้ได้รับการจัดอันดับให้เป็นเมืองที่มีอาชญากรรมรุนแรงที่สุดในโลกเป็นเวลาหลายปี การบอกว่าเขาเป็นก็อตแฮมเวอร์ชั่นจริงเป็นการดูถูกก็อตแฮมท้ายที่สุดก็อตแฮมมีฮีโร่นอกเหนือจากซูเปอร์วิลเลนและที่นี่มีซูเปอร์วิลเลนที่ชั่วร้ายเพียงคนเดียวเท่านั้น ฮัวเรสเติบโตขึ้นมาในเมืองที่มีชื่อเดียวกัน และพ่อแม่ของเขาแม้จะไม่ใช่สมาชิกของกลุ่มอาชญากร แต่ก็ทำงานภายใต้กลุ่มอาชญากรเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวของพวกเขาด้วย พ่อของเขาซึ่งเคยขับรถบรรทุกให้กับกลุ่มอาชญากร บางครั้งก็ดึงแขนบางครั้งก็เสพยาและบางครั้งก็เก็บศพ ในทางกลับกันแม่ของเขาทำงานในโรงงานผลิตยาของกลุ่มอาชญากร ชั่งน้ำหนักและบรรจุหีบห่อและยังได้แชมป์การแข่งขันทักษะต่างๆที่จัดโดยกลุ่มอาชญากรอีกด้วย ภายใต้การหมกมุ่นดังกล่าวฮัวเรสหมกมุ่นอยู่กับอาชญากรรมรุนแรงตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก ตอนอายุ สิบสอง ปีผู้นำกลุ่มเล็กๆขององค์กรอาชญากรรมในท้องถิ่นมอบปืน จักรยานและเงินสด ห้าสิบ เหรียญให้เขาดังนั้นเขาจึงขี่จักรยานและยิงชายผู้ไม่สงสัยในถนนตามคำร้องขอของอีกฝ่ายหนึ่ง สมาชิกแก๊งคู่ต่อสู้ แม้ว่าการหดตัวของปืนพกจะทำให้ข้อมือของเขาเจ็บเป็นเวลาหลายวัน แต่ในสองสามวันนั้นเขาตื่นเต้นมากจนนอนไม่หลับทุกคืน เพราะฉากที่สมองของอีกฝ่ายระเบิด ในขณะนั้นฮัวเรสตระหนักว่าเขาอาจเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้ เขาเป็นสมาชิกแก๊งตั้งแต่นั้นมา หลังจากสะสมมาเกือบสิบปีเขาก็ได้กลายเป็นผู้นำตัวน้อยที่มีชื่อเสียงของฮัวเรส หลังจากที่เจ้านายของฮัวเรสถูกลอบสังหารโดยแก๊งคู่แข่ง ฮัวเรสและคนของเขาได้หลบหนีออกจากเมืองและเริ่มต้นธุรกิจใหม่ของเขาในเอนเซนาดา หลังจากสะสมมากว่าสิบปีความแข็งแกร่งของฮัวเรสก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เขาสามารถติดอันดับหนึ่งในสิบอันดับแรกของกลุ่มอาชญากรจำนวนมากในเม็กซิโก อย่างไรก็ตามในสิบอันดับแรกนี้หลักการของ ยี่สิบแปด ก็สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนเช่นกัน กลุ่มอาชญากรกลุ่มแรกและกลุ่มที่สองผูกขาดผลกำไรอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นช่องว่างระหว่างสิบอันดับนกกระเรียนตัวท็อปอย่างฮัวเรสกับอันดับหนึ่งก็ยิ่งต่างกันมาก กลุ่มอาชญากรที่ใหญ่ที่สุดในเม็กซิโก โดยมีกำไรต่อปีมากกว่า สิบพันล้านดอลลาร์ แต่ฮัวเรสอยู่รวมกันมาหลายปีแล้ว และมูลค่าสุทธิทั้งหมดของเขามีมากกว่า หนึ่งร้อย ล้าน เมื่อเขาฟังรายงานของหม่ากุ้ยว่ามีคนพบห้องผ่าตัดของพวกเขาที่มีบัตรทองคำสีดำ ร่างกายของเขาก็สั่นสะท้านนี่คือชายร่างใหญ่ที่มีมูลค่าสุทธิมากกว่า สิบพันล้านดอลลาร์ ไม่ว่าเขาจะต้องการอะไรฮัวเรสก็ต้องประหม่าและเขาต้องให้ความสนใจ เมื่อฮัวเรสแพ้นิดหน่อยเจ้ามือก็บอกว่าคุณฮัวเรสได้เวลาขอให้แล้ว ตอนนั้นเองที่ฮัวเรสกลับมามีสติสัมปชัญญะไม่สนใจเจ้ามือแต่พูดกับหมากุยที่ปลายสายโทรศัพท์ว่าแม่ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้คุณต้องรักษานายเย่ให้ดีอย่าฉันละเลยแขกผู้มีเกียรติ ไม่อย่างนั้นฉันจะไว้ชีวิตคุณไม่ได้ หมากุ้ยที่ปลายสายพูดอย่างรวดเร็วว่าไม่ต้องกังวลเจ้านายฉันจะปฏิบัติต่อคุณเย่เป็นอย่างดีเขาพูดไม่ลืมที่จะเตือนเจ้านายอย่าลืมพาพี่น้องมาที่นี่ให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ฮัวเรสฮัมเพลงแน่นอนท้ายที่สุดเขาก็วางสายวางการ์ดลงบนโต๊ะลุกขึ้นยืนอย่างเร่งรีบแล้วหันหลังเดินจากไปแฟนสาวของเขาถามด้วยความประหลาดใจราฟาเอลคุณจะไปไหน บทที่ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ฮัวเรสกล่าวว่าฉันมีสิ่งสำคัญที่ต้องทำคุณยังคงเล่นที่นี่ก่อนและชิปจะเหลือให้คุณ หลังจากพูดจบเขาก็ทักทายบอดี้การ์ดทั้งสี่ของเขาและพูดว่าคาร์ลอสกำลังจะขับรถเฮกเตอร์เรียกและแจ้งให้ทุกคนทราบและบอกให้พวกเขาวางสิ่งที่พวกเขาทำลงไปทันทีและไปที่ห้องผ่าตัดเพื่อรวบรวม จำไว้ว่าทุกคนต้องแต่งกายให้เรียบร้อยติดอาวุธ ลูกน้องที่ชื่อเฮกเตอร์ถามด้วยความประหลาดใจเจ้านายอะไรจะจริงจังขนาดนั้นที่คุณอยากให้พี่น้องทุกคนรีบไป ฮัวเรสกล่าวว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ดีเราจะต้องรอจนกว่าเราจะค้นพบแต่ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีเราต้องเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ จากมุมมองของฮัวเรสถ้าเย่เฉินเป็นโอกาสที่ดีสำหรับความสำเร็จของเขาเองเขาต้องเข้าใจมันให้ดีไม่เพียงแต่ให้เย่เฉินเห็นความจริงใจของเขาเท่านั้นแต่ยังต้องให้เย่เฉินเห็นความแข็งแกร่งของเขาเองด้วย และถ้าเย่เฉินนี้ไม่ดีเขาสามารถนำพี่น้องของเขาไปด้วย และเขาสามารถหลีกเลี่ยงอันตรายได้มากที่สุด เครซี่ฮัวเรสมีสมาชิกโดยตรงมากกว่า สองร้อย คน คนส่วนใหญ่มีถิ่นกำเนิดในเม็กซิโก ในเม็กซิโกความชุกของปืนไม่ได้ด้อยไปกว่าในสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะกลุ่มอาชญากรไม่เพียงแต่ทุกคนจะมีปืนแต่ปืนจำนวนมากยังมีอุปกรณ์มาตรฐานที่ลักลอบนำเข้ามาในราคาที่สูงจากสหรัฐอเมริกา ดังนั้นประสิทธิภาพการต่อสู้ของสมาชิกของเครซี่ฮัวเรสจึงไม่ด้อยกว่าตำรวจทหารเมื่อพวกเขาได้รับคำสั่งจากหัวหน้า พวกเขาทั้งหมดก็นำอุปกรณ์ของพวกเขาและรีบไปที่หมู่บ้านเล็กๆที่ห้องผ่าตัดตั้งอยู่ ฮัวเรสซึ่งต่อสู้บนท้องถนนมาหลายปีต้องการให้สมาชิกทุกคนของเครซี่ฮัวเรสสามารถขับรถและมีรถเป็นของตัวเองได้เสมอ เหตุผลคือเพื่อเพิ่มความคล่องตัวของทั้งกลุ่ม ในมุมมองของฮัวเรสสิ่งนี้มีความสำคัญพอๆกับการใช้เครื่องยนต์ของกองทัพสมัยใหม่ นอกจากนี้เขายังต้องการให้สมาชิกทุกคนติดตั้งสถานีวิทยุในรถของตน ขณะเดียวกันเพื่อให้การสื่อสารทางวิทยุเป็นไปอย่างราบรื่น เขาได้ตั้งสถานีวิทยุทวนสัญญาณหลายสถานีภายในรัศมี หนึ่งร้อย กิโลเมตรของเอนเซนาดาเพื่อปรับปรุงพื้นที่ให้ครอบคลุมของวิทยุสื่อสารระยะและคุณภาพการสื่อสาร ในเวลานี้เขานั่งอยู่ในรถกันกระสุนถือไมโครโฟนของวิทยุติดรถยนต์และพูดว่าทุกคนจงตั้งใจเรียนไม่ว่าคุณจะเริ่มจากที่ไหนอย่าเข้าไปในหมู่บ้านที่มีห้องผ่าตัดตั้งอยู่โดยไม่ได้รับอนุญาต อย่างแรกสองทีมที่สามรวมตัวกันที่ทางเข้าด้านตะวันออกของหมู่บ้าน และทีมที่สี่ ห้า และหกรวมตัวกันที่ทางเข้าด้านตะวันตกของหมู่บ้าน หลังจากที่ทุกคนมารวมกันแล้ว ให้ฟังคำสั่งของฉันและใช้ครีมจู่โจมเพื่อทำให้เสร็จล้อมห้องผ่าตัดหัวหน้าทีมรับทันทีตอบกลับ ในไม่ช้าเสียงของหลายคนก็มาจากเครื่องส่งรับวิทยุ หนึ่งทีมได้รับ ทีมที่สองได้รับแล้ว ทีมที่สามได้รับ หลังจากที่หัวหน้าทีมทั้งหกคนยืนยันคำสั่งแล้ว ฮัวเรสกล่าวต่อ หลังจากที่คุณเข้าไปในห้องผ่าตัดภายในรัศมีสามไมล์ คุณต้องใส่ใจกับสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณอย่างใกล้ชิด และรายงานให้ฉันทราบทันทีที่คุณพบผู้ต้องสงสัยซ่อนตัวอยู่ ฮัวเรสผ่านรัฐมาทุกรูปแบบและมีประสบการณ์การต่อสู้มากมาย ในความเห็นของเขาไม่ว่าคู่ต่อสู้จะแอบส่งกองกำลังไปหรือไม่ก็ตาม การจู่โจมด้วยเข็มหมุดสามารถรับประกันการแสดงประสิทธิภาพการรบได้ดีที่สุด หากศัตรูอยู่ตรงกลางการจู่โจมแบบพินเชอร์ก็สามารถล้อมศัตรูไว้ได้ หากศัตรูอยู่บริเวณรอบนอกหลังจากที่กองกำลังทั้งสองมาบรรจบกันในการโจมตีแบบพินเชอร์ พวกเขาสามารถพึ่งพาจุดศูนย์กลางในการป้องกันศัตรูจากภายนอกได้ วิธีการของฮัวเรสมีประสิทธิภาพมากเมื่อต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มอาชญากรทั่วไป แต่เขาไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าสิ่งที่เขาต้องเผชิญคือราชาของทหารรับจ้าง นั่นคือวังว่านหลง ตามกลยุทธ์ที่เย่เฉินวางแผนไว้ก่อนหน้านี้ สมาชิกของวัลลองฮอลล์ทั้งหมดกระจัดกระจายและซ่อนตัวอยู่ห่างจากหมู่บ้านหนึ่งหรือสองกิโลเมตรเพื่อรอให้อีกฝ่ายหนึ่งประชุมเสร็จ จากนั้นปิดล้อมให้แน่นและจัดอีกฝ่ายทั้งหมดในกระเป๋าของพวกเขา ยิ่งไปกว่านั้นสมาชิกวัลลองฮอลล์เหล่านี้ล้วนเป็นปรมาจารย์ด้านศิลปะการต่อสู้และความแข็งแกร่งของพวกเขาแข็งแกร่งกว่าทหารรับจ้างทั่วไปมาก ดังนั้นเมื่อพวกมันถูกซ่อนสมาชิกของเครซี่ฮัวเรสเหล่านี้ถึงแม้จะผ่านพวกเขาไปก็ไม่สังเกตเห็นความผิดปกติใดๆเลย